Best Practice ประจำปีงบประมาณ 2567 ห้องสมุดประชาชนอำเภอตากฟ้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตากฟ้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครสวรรค์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ จัดการอ่านให้งานสนุก โดย นายกลยุทธ์ รจนา บรรณารักษ์ปฏิบัติการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอตากฟ้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตากฟ้า ความเป็นมา งานการเรียนรู้ตลอดชีวิตระดับอำเภอตากฟ้า ได้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น คือมุ่งสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการอ่านให้เกิดขึ้นในสังคมไทย โดยการพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ สนับสนุนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน สร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่าน จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่พร้อมอุปกรณ์ เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึงสม่ำเสมอ ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการทุกช่วงวัย ความสำเร็จที่ปรากฏ งานการเรียนรู้ตลอดชีวิตระดับอำเภอตากฟ้า จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ในการจัดกิจกรรมที่ทำให้การขับเคลื่อนการอ่านไปสู่ผู้รับบริการทุกช่วงวัย โดยประยุกต์ใช้สื่อโซเชียลมีเดีย และการลงพื้นที่ด้วยการจัดกิจกรรมนันทนาการในทุกกิจกรรม เช่น บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด รถห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรม Co-Learning Space ภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านและภาคีเครือข่ายในการช่วยจัดกิจกรรมจนประสบผลสำเร็จ มีผลงานเป็นที่ปรากฏ ได้รับการยอมรับ สามารถได้รับรางวัลจากสำนักงานกศน.จังหวัดนครสวรรค์ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนประกวดระดับอู่ข้าวอู่น้ำจำนวน 2 สาขา 1. บรรณารักษ์ดีเด่น 2. ห้องสมุดยอดเยี่ยม สถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคเหนือ มอบเกียรติบัตรฉบับนี้ไว้เพื่อแสดงว่าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอตากฟ้ามีผลงาน Best Practice สกล.ในเขตภาคเหนือ ปีงบประมาณ 2566 ประเภท การเรียนรู้ตลอดชีวิต เรื่อง 4 งานสร้างสรรค์มหัศจรรย์ด้วยการอ่าน และเผยแพร่ผลงานเป็นที่ประจักษ์ ในโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการสกล.ในเขตภาคเหนือ ประจำปีงบประมาณ 2566 วิธีดำเนินการใช้กระบวนการ PDCA 1. วางแผน ศึกษาปัญหาความต้องการผู้รับบริการ โดยการใช้การสัมภาษณ์ สังเกต และแบบสอบถาม เมื่อได้ทราบปัญหาและความต้องการของผู้รับบริการ จึงกำหนดรูปแบบการแก้ไขและแนวทางดำเนินการ โดยมีการประชุมผู้บริหาร คณะครู บรรณารักษ์ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และภาคีเครือข่ายร่วมกัน วางแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน 2. ขั้นดำเนินการ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เช่น บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด รถห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมตามรูปแบบ Co-Learning Space โดยสอดแทรกกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมการอ่าน เพื่อสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ในทุกกิจกรรม เช่น กิจกรรมคำเขียนเวียนหัว เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โดยใช้ Facebook มีโลโก้การ์ตูนคำเขียนเวียนหัวเป็นสัญลักษณ์ นำเสนอคำที่มักเขียนผิด คำพ้องรูป พ้องเสียง คำที่มีความหมายกำกวม เป็นต้น กิจกรรมฮูกฟ้าพาอ่าน เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โดยใช้ Facebook ซึ่งจะโพสต์แนะนำหนังสือ เนื้อหา หรือบทความที่น่าสนใจที่เป็นประโยชน์กับผู้อ่าน โดยมีสัญลักษณ์นกฮูกเป็นสื่อ กิจกรรมชมนกชมไม้ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ที่มีโลโก้เป็นไก่ฟ้า ซึ่งจะนำเสนอพันไม้ต่างๆที่น่าสนใจ เช่น ชื่อพันไม้ ลักษณะต้นใบดอก การขยายพันธุ์เพื่อให้ผู้อ่านได้รับทราบคุณประโยชน์ในด้านต่างๆ กิจกรรมนี้มีสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ไลฟ์สด กิจกรรม DIY การแกะสลักต้นกระบองเพชรโอพันเทีย การจัดสวนผักกระบองเพชร กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกที่บุกถึงพื้นที่ เช่น บ้านหนังสือชุมชน ตลาด ที่ประชุมประชาคม ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยบรรณารักษ์จัดทำสื่อส่งเสริมการอ่าน เช่น เกมอ่านได้ถ้านายแน่จริง เกมอ่านได้แต่ห้ามบอก เกมใช่หรือไม่ เกมถูกต้องหรือถูกใจ เกมนี่เราอ่านคำเดียวกันไหมนะ เกมส่งเสริมการอ่านที่กล่าวมาเป็นกิจกรรมที่สอดแทรกนันทนาการไว้ในเกมทั้งสิ้น เพื่อลดความน่าเบื่อของวิชาการ 3. การตรวจสอบคณะทำงานแจกแบบประเมินความพึงพอใจในการรับบริการในรูปแบบ QR Code ให้กับผู้รับบริการ บรรณารักษ์สรุปผลการจัดกิจกรรม ประเมินระดับความพึงพอใจของผู้รับบริการได้ผล90%อยู่ในระดับดีมาก 4. การสรุปผลและรายงาน บรรณารักษ์นำผลการดำเนินงานตามโครงการ เสนอรายงานให้ผู้บริหารและที่ประชุมรับทราบ และนำอุปสรรคปัญหาที่พบมาร่วมสะท้อนและหาวิธีการปฏิบัติที่ดีร่วมกัน นำผลงานเผยแพร่ในการประชุมระดับจังหวัดประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ปัจจัยป้อน คณะทำงานคือครูและบุคลากรที่รับผิดชอบ มีการประสานงานที่ดี มีภาคีเครือข่ายที่ดี งบประมาณในการดำเนินกิจกรรมเพียงพอ มีความพร้อมของอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์สื่อในการจัดกิจกรรม มีแผนการจัดกิจกรรมที่ชัดเจน ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่ดี แนะนำแนวทางแก้ปัญหาให้คณะทำงานได้อย่างตรงจุด คณะทำงานมีศักยภาพแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีความตั้งใจในการร่วมจัดกิจกรรม ภาคีเครือข่าย ผู้ร่วมกิจกรรม และคณะทำงาน ใช้สื่อโซเชียลมีเดียร่วมกันแก้ปัญหา การเผยแพร่ มีการเผยแพร่ในรูปแบบเอกสารและโซเชียลมีเดีย จัดการอ่านให้งานสนุก เสริมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตากฟ้า ขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ